นะน้องเอี้ยงก็สิเอิ้นผู้บ่าวมาฟังลำเนาะอ่าเอาเอาผัวเออผัวพุ้ยก็เอาโลดเนาะถ้าว่ามาฟังลำนะเออน้องเอี้ยงสิฮ้องวันนี้เนาะคุณนะคะแล้วก็พี่อยู่จังหวัดอะไรคะน้องเอี้ยงอยู่สปปลาวเด้อสวรรณเขตเนาะค่ะขอบคุณหลายๆจ้าเอาเว้าหลายใจห่างไปฟังเพลงฟังลำนำกัน ดนตรีดังก้องตัวน้องขึ้นสู่เวทีสังหรณ์ใจน้องคืนนี้ชื่นใจอีหลีเห็นบ่าวขาเสียช่วยอ่านภาษาอังกฤษให้หน่อยพี่เอ <laughs> อยากบอกฮักอายน้องนี่อายยันอายมีเมียพออยากลงไปเคลียร์ย่านแต่เมียของอายมาเห็นแต่มันจำเป็นน้องเหลียวเห็นแสงสีสอดส่องอยากให้รู้ใจน้องทั้งสี่ห้องน้องคิดแนวใดฮักอายฟังลำอยากไปนั่งน้ำเดสายฮักอายอย่างจริงใจอยากอยู่ใกล้ๆผู้บ่าวฟังลำอายล้อขนาดอาจลาต้องอยากเป็นเมียโอ้ยแม่นบ่ผู้บ่าวขาเสียมีเมียอุดใจไว้เด้อหูบ่ใจน้องสบายดีสิบสี่สิบแปดล้านดวงใจหูบ่ใจน้องลงฮักผู้บ่าวเมียเผอน้องหูละเด้อเมื่อมาเจอผู้บ่าวฟังลำเจ้าของเพลงมาร้องด้วยไอเอิญคืนนี้
กล่อง
พร้อมดนตรีสัญญาณบอกข่าวสะกินหัวใจผู้บ่าวเอียงเป็นสาวบ่ทันมีแฟนมีแล้วมีแล้วครับมียังบัดนี้
วางอยู่เด้ออาย
เออ อายหากว่าใสอยากมาควงแขนขอเว้นแต่ใส่มีแฟนน้องบ่อยากแทนเป็นผู้ที่สองเนาะจบนะเพื่อนกับพิมพ์ภาษาอังกฤษมาว่าอะไรนะเนี่ย you you I love you ไม่ใช่ป่ะ you
ของคนหันมิ่นบ่ได้นะมันบ่ได้
the love สัน love ใช่ไหมใช่ไหมขอบคุณหลายๆพี่พูดอังกฤษได้ไหมน้องเอี้ยงพูดอังกฤษไม่ได้นะขอบคุณแยดมาเนาะ thank you very much เด้อนะครับขอบคุณที่ไลค์ไลค์ไลค์ให้น้องเอี้ยงนะคะพี่ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์ให้น้องเอี้ยงนะ thank you thank you very much นะคะ thank you very much ขอบคุณมากๆเลยที่มา support แล้วมากดกดไลค์กดไลค์กด subscribe ให้นะเพราะเพราะภาษานะขอบคุณหลายๆน้องอ่องมาเข้ามาตัวดึงเงินครับ ตัวดึงเงินครับ เอาเข้ามานะเดี๋ยวให้ติปเนี่ยตัวดึงเงิน
สวัสดีค่ะอยู่ใส่
เอออยู่ใส่
เงินอยู่ใส่ หาเท่าใดก็บ่สมหวัง อยากมีตังค์สักก้อนหรือว่าสามก้อน
ไม่มีจะก้อนเลยค่ะ สบายดีสี่สิบเนาะโอ้
เยอะจังเลยนะ ถ้ากล้องมันดีกว่านี้มันคงเยอะกว่านี้มาก
มากมากๆค่ะ เก่งมากมากๆท่านน้องอ้องโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
วันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าเจมิ่งมานะจ๊ะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
ก็ตื่นนอนนะคะทุกคนก็อยากมาโอ้ลมกับ เอฟ ซี มากมากๆเลยตอนนี้
ขอบคุณมากๆเลย มีเพลงอยากฝากอยากตอน เอฟ ซี อยู่บ่น้องอ่องหรือว่าห้องบ่ได้บ่ยังเมื่อยอยู่สิบ่หรือว่าจังใดเนาะ
เพลงเพียงเนาะ
ถ้าอยากห้องเพลงก็ห้องได้เนาะเพลงแบบเพลงแบบบ้านๆเฮาหรือว่าเพลงอีหยังก็ฝากเป็นผลงานเพลงผลงานลำบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีโยนติบโยนแตบให้กันได้
จื้อบ่ซะเนาะ
จื้อบ่โอเค
แม่นเนาะจังเนาะ
อ้าวหยุด อ่ะต่อไปขอเชิญรับฟังเสียงเพลงจากน้องโอ่งได้เนาะเพลงจือบ่วาสนะ
แม่แล้วค่ะผู้ใดที่ว่าว่าม่วนอยากให้น้องอองห้องต่อกะ support ด้วยพวงยูนพวงมาลัยมาให้นี่เด้อ
Super Thanks ให้หน่อยนะครับ Super Thanks
แม่แล้วคืนแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่งทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีกินไปเองข้างเดียว แค่